ดูดวงชาวราศีเมษดวงงูบินกัดสู้กับใครไม่สู้ ชาวราศีเมษตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โชคชะตาบุญกุศลวาสนามีงูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน ท่านจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนานะครับเรื่องราวร้ายๆถามว่ามีไหมมีเหมือนกันนะแต่ว่าท่านก็สามารถผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาอัศวินถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไปหมดไปสิ้นจะสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับชาวราศีเมษนะผมชาวราศีเมษดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เจอได้ค้นพบได้พบได้เจอกับคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จะได้พลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดพระราชาถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาเขาเรียกว่าถ้วยก้อนใหญ่เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทันทีทันใด ครับเมื่อถึงเวลานะผมพระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งโชคใหญ่เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนามีดดาบล้อมรอบล้อรอบตัวท่านแล้วณเวลานี้ปิดหูปิดตาไปไหนไม่ได้กำแพงดำๆบ้านแบบนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องไม่ต้องการ รถแบบนี้ข้าพเจ้าไม่ต้องการจะไปไหนมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ มันรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆใครบางคนจะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้ต้องพึ่งพา นะครับจะลุยโดดเดี่ยวไม่ได้นะต้องพึ่งพาใครบางคนไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือว่าใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านครับผมอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้โอกาสทองได้มีจังหวะดีๆเข้ามาตลอดชีวิตเขาเรียกว่ามีข่าวดีตลอดชีวิตโชคชะตาคนแบบนี้หาได้ยากดวงแปลกอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องนะผมพึ่งพาใครบางคนที่จะประสบความสำเร็จ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญใหญ่เบิ่มเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาสวงสวรรค์นำพาซึ่งเหรียญใหญ่หล่นลงมาจากฟ้า นะครับเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้ร่ำรวย นะเป็นเศรษฐีครับผมเดอะสตาร์เกิดขึ้นในดวงชะตาเตรียมตัวส่องแสงนะครับแสงจากดวงดาว นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะครับผมถ้ามีสิ่งเหล่านี้ดวงชะตาจะพลิกทันที จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคชะตาดวงชะตาก้าวกระโดด นะผมอำนาจบารมีและวาสนาจะบังเกิดคู่ครองของท่านจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังประสบสำเร็จนะผมแสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตรับทรัพย์จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูจะทำอะไรก็ประสบสำเร็จนะผม ต้องสังเกตนิดหนึ่งว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดองค์เทพองค์ใดเป็นลูกหลักของท่านสังเกตยังไงสังเกตจากผลไม้ ดอกไม้นะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการประทานกลับมา สังเกตให้ดีนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาไม่ขาดโชคชะตาตกตำแหน่งโชคลาภแบบไหนตกตำแหน่งความเร่าร้อน โชคลาภของท่านบทจะขึ้นก็รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยเลยรวยประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองแต่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับถ้าให้ท่านตั้งมั่นนะครับเขาเรียกว่าความภาคเพียร นะครับผมอย่าไปทุกข์กับมันอย่าไปเศร้ากับมันอะไรนิดหน่อยก็ร้องไห้อะไรนิดหน่อยก็ทุกข์นะครับผมภาคเพียรไปเรื่อยๆมุ่งมั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวประสบความสำเร็จเองทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานกู้เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเห็นไหมครับต้นไม้ด้านหลังอิงหลัง ครับหัวใจพองโต หานกู้เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามนะครับที่สำคัญคือนะครับผมจิตใจที่มั่นคงของหญิงผู้นี้นับทุ่งข้าวเหลืองอลามมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตไม่มีอดไม่มีอยาก ดวงชะตาแบบนี้รวยเลยรวย นะครับผมบุญกุศลวาสนาการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจิตใจที่อ่อนโยนนะครับผมจะมีคลื่นกระเซ้า ขึ้นเข้ามากระทบนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆแต่ยังไงก็แล้วแต่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีการมองการไกลถึงอนาคตได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้อย่าปะทะให้เดินอ้อมเอาและดวงชะตาจะเปิดการที่ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเลี้ยวหลัง นะผมไม่มีสิทธิ์เลี้ยวหลังนะผมชะตาชีวิตเกิดการชิงไหวชิงพริบการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับใครเข้ามาร้ายเราก็ต้องกล้าคิดกล้าทำนะครับผมถ้าเข้ามาร้ายยังปล่อยเฉย นะครับผมท่านก็โดนเหยียบย่ำไปเรื่อยๆในโชคชะตาแล้วจะรวยได้ไงจะปังได้ไง ในเมื่อเข้ามาร้ายเราก็พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ระบบเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตารวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ระผมนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นมานานแล้ว พระราชาถือถ้วยนำพาซึ่งความประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายมาให้ นะผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับเสียบลงมาตรงกลางใจเจ็บแน่นอนถามว่าเจ็บไหมเจ็บแน่นอนนะครับสามเจื้อหนึ่งเจื้อเจื้อเจื้อสามที นะครับผมร้องแน่นอนนะครับร้อง นะครับ การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมปัญหาต่างๆทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเป็นเรื่องปกติในโชคชะตาอนาคตอันการใกล้จะมีเหตุการณ์ตกตำแหน่ง The World ก็แปลว่าท่านจะรวยเร็วๆนี้ จะเป็นเศรษฐีเร็วๆนี้ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เร็วๆนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเร็วๆนี้นะครับเทพธิดานางฟ้าบนสวงสวรรค์จะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านร่ำรวย นะผมสิ่งเหล่านี้จะโดนบันดาลจิตใจของท่านให้ท่านสุขสมสมหวัง โชคชะตาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครช่วยเหลือท่านเลย นะครับให้ท่านยืนหยัดกับตัวเองข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นคนแบบนี้ให้ทำยังไงแล้วจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนที่ภาวะจิตใจพอแต่เปลี่ยนลักษณะทุกอย่างไม่ได้ อยากให้เปลี่ยนไปอยู่คนเดียว นะผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยนะผมชะตาชีวิตตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตตกตำแหน่งร่ำรวยพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊กหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ